ผมเจ้าเฮ้ยไม่ได้เอาไป
เสียสมาธิหมดเนี่ยมาแหกปากอะไรนักหนา
ซ้อมบทอยู่
เนี่ยจะเข้าฉากอยู่แล้วเล่นมุกอะไรดีดีกว่า
อืม โธ่ ระดับครูบาอาจารย์แล้วมุกไม่ต้องห่วงแล้ว
โอ้อีกสองปีรับเงินรัฐบาลแล้วนะ
โอ้โหพวกตลกเบี้ยยังชีพ
เล่นมุกอะไรเล่นมุกอะไรเนี่ยผมเครียดอยู่เนี่ย
ฉันนะซี่อะไรก็เล่นไป
โน่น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 อะไรอะไรอะยุงกัด
เฮ้ยอย่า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 เอ้ยอย่าทำอะไรทำอะไร
จะจะจะตบยุงให้ไง
อย่าไปตบเขาปล่อยเขาเราต้องเป็นตลกธรรมะต้องมีศีลห้าอยู่ในใจปานาเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่าไปวัดก็ได้ครับได้ครับ
จะบ้าเหรอข้าไปวัดข้าทำไมอะ
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปไปซะไปสมชาย
ตั้งชื่อให้เลยเหรอ
เอาจะได้รู้ว่าตัวไหนมากินไปแล้วบ้าง
โอ้เฮ้ยอุ้ยอีกตัวหนึ่ง
อืม ทำอะไร
อะไรล่ะก็จะตบยุงไง
ไม่ต้องตบนี่สมหมายอ่ะเอาให้อิ่มเอาให้อิ่มเลยจะได้แบ่งสมควรเขาด้วย
เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ
อื
เฮ้ยตัวเมียตัวเมียตัวเมียยุงตัวเมียนุ้ย
ม โอ้ โหเล่นทางนี้
เป็นยังไงล่ะสมชายสมปองสมศักดิ์สมหมายของแกแกสมควรไปโรงพยาบาลได้แล้ว
โธ่พี่เจแอน
ถ้าไม่อยากถูกยุงกัดนะนุ้ยนะแนะนำเลยครับยาจุดกันยุงเชนไดรไล่ยุงยู่มัดเลยไล่ยุงได้ดีต่อคนในครอบครัว
โอ้ยอย่างนี้ต้องตบ
โอ้ยตบยุงแล้ว
ตบพี่นี่แหละนี่ไงโธ่ ของดีๆแบบนี้แล้วก็เพิ่งมาบอกกันนี่กลิ่นลาเวนเดอร์ใช่ไหมเนี่ยถึงหอมขนาดเนี้ย
ใช่เลยไล่ยุงอยู่หมัดด้วยสูตรเมโทรฟลูทีนมาจากประเทศญี่ปุ่นอย่างนี้มั่นใจได้เลยว่าไล่ยุงได้ดีกับทุกคนในครอบครัวอย่างแน่นอน
ดีเลย มากันอีกมาไอ้สมชายไอ้สมปองไอ้สมหมายสมควร
จดเลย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 
จำกัด ทั่วไทย